สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ จากบริษัท At Firm วันนี้น้ำหวานพามาเยี่ยมชมห้องพักในโครงการ The Base เพชรเกษมค่ะ ห้องพักที่นี่นะคะก็จะมีรูปแบบของห้องทั้งแบบหนึ่งห้องนอนแล้วก็สองห้องนอน ตัวหนึ่งห้องนอนเองเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลย แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ต้องการพื้นที่กว้างขวางมากนัก อยากได้อะไรที่กระทัดรัดกระทัดกระทัดรัดอยู่คนเดียวสองคนอะไรเงี้ยน้ำหวานแนะนำเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ เป็นห้องไซส์ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ เราไปดูด้านในกันค่ะ เชิญค่ะ เข้ามานะคะจะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะนั่งทำงานนั่งทำงานหรือว่าทานอาหารได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของทีวีนะคะ ชั้นวาง built-in ต่างๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ จะมีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าอยู่ในส่วนเดียวกันเลยนะคะ ห้องนอนรูปแบบนี้ถึงจะเป็นกระจกกั้นก็จริงนะคะ แต่เราสามารถติดม่านเพื่อที่จะกั้นเป็นส่วนตัวได้พื้นที่ส่วนตัวได้เผื่อมีแขกมาหรืออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบเออใครจะเห็นห้องนอนเราไหมอย่างนี้นะคะด้านนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะกับห้องครัว เดี๋ยวเชิญดูห้องน้ำด้านนี้ก่อนค่ะ ห้องครัวที่นี่นะคะก็จะมีเตาไฟฟ้าแล้วก็เครื่องดูดควันมาให้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะห้องน่ารักกำลังพอดีไหม ถ้าเกิดสนใจนะคะ ห้องรูปแบบนี้หรือว่าสนใจจะเช่าห้องในคอนโดในโซนเพชรเกษมปิ่นเกล้าเตาปูนประชาชื่นหรือว่าแครายนะคะ ก็สามารถติดต่อทางบริษัทมาหวานได้ ช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ติดต่อกลับนะคะ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
If you are interested in renting or buying a condo in area of เพชรเกษม ปิ่นเกล้า เตาปูน ประชาชื่น แคราย or near B T S M R T, don't forget to contact us through phone number, Facebook page or Line I D on display. Happy to serve you. Thank you.